ฝนจะตกเด้อพี่น้อง แต่ก็เข้าป่าเหมือนเดิมบรรยากาศฝนจะตกแล้วเนี่ยครึ้มมาหมดแล้ว นี่เห็นบ่ยอดเขียงพี่น้องเข้าป่าหาอันยอดเขียงอีกแล้ว แกงอันใส่เห็ดนางรมท่อนแล้ว อืม งาม ข้าแต่ยากบ่ได้เข้าป่า เมื่อวานบ่ได้เลาะป่าทุกวันเนี่ยต้องเลาะทุกวันนั่นแหละ มันต้องเดินเข้าป่าทุกวันนะนะ แต่วันนี้ สองวันไม่ได้เข้าแล้วก็มาเลาะใหม่อีกวันนี้ อืม อืม เป็นยอดเขา แล้วก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะ เราต้องใส่ถุงมือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันน้ำมัน ถึงมันจะเป็นน้ำอ่อนๆ แต่ว่า มันก็บางครั้งมันก็จะไปตำอันแก่ๆนะ <laughs> พี่น้อง นี่เห็นบ่ ยอดงามเชียว ยอดสวยเชียว อืมจ้า อันนี้อยู่ข้างบ้านนี่ยังบ่ทันได้เข้าไปป่าลึก นี่แต่ว่านี่ยอดอันนี้อันตรายได้นี่ไอ้เขาเรียกอะไรอะ ตำแยนี่โอ้เป็นตะนายได้ตำขาคนได้นี่พี่น้อง อืม อืมแล้วก็มาเก็บ สิเขาอัน จะเก็บวันเว้นวันมันก็ต้องมีอะไรต้องใส่อยู่ บางทีก็อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้ออ่อมอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่แกงอ่อมนะนะพี่น้อง อืม แกงเห็ดแกงอ่อมแกงหน่อไม้แกงเห็ดได้เบิด อืม อืม เก็บไป อันนี้ยอดสมๆเนี่ยข้อยเอาไปใส่แกงเห็ดแล้วแซ่บๆ ดูสิ นี่อีกบ่หนึ่ง มันจะอยู่อัน แกนี่ก็เคยมาเอาก็เคย ก็สิเลาะเข้าไปในป่าที่นี่ จะเดินเข้าไปในป่านี่ก็ตัด ตัดไป เมื่อวันก่อนเห็นบ่ สองต้นนี่ ติดโกดังนี่เห็นเนาะ แล้วก็จะเอาอันนั้นไปใส่กัน ไม่รู้จะเข้าป่าลึกหรือว่า จะเดินไปด้านหน้าดีด้านหน้าหรือด้านหลังดีเนาะ ไปหน้าหรือจะไปหลังดี ไปหน้าน่าจะดีกว่า ไปด้านหน้าดีกว่า บัดเทื่อได้ตัดอันนั้นนะพี่น้อง เพื่อได้ตัดไอ้นั่น มันได้ตัดอยู่แล้วล่ะ เพื่อมันได้ไป ตัดต้นไม้ด้วยฮะเนาะเออ เราก็เลยต้อง อุปกรณ์นี่ต้องเตรียมพร้อมตลอดพี่น้องเออ เครื่องตัดไม้ เผื่อเราเจอ ไม่ใช่เจอหรอกเราไปตัดไว้แล้วทีนี้เราจะต้องไปทำให้มันเล็กลงน่ะ ไปตัดคอนลงอ่ะพี่น้องเออ ไปตัดให้มัน ดูเล็กลงกว่านี้หน่อยหนึ่ง อืม ใส่มือถือถ่ายตลอดเลยพี่น้องบ่ได้ บ่ได้หาอัน กันสั่นกันเซินดอกเพราะอุปกรณ์เราเยอะ อุปกรณ์เครื่องทำมาหากินแบกมาเต็ม มือแล้ว มันหลายอย่าง มันหลายอย่างเราก็ต้อง มีสองมือสะพายไป อืม อย่างไรวะ เออ หมาก็สิเข้าบ้านละติพอมันสิเอาเข้าบ้านละติ แถวบริเวณนี้นะ เราก็จะไม่ล้อมนะเนี่ย ปล่อยแม่มเลย เนาะ โอ้อยู่ใต้อัน ใต้โกดังก็น่ากลัวอยู่นะ เป็นรูปาด อีหยังมาขุดบัดนี่สิได้บอกพ่อใหญ่แล้วนี่ขุดรูเต็มเลย น่าจะเป็นพวกสัตว์ที่มันหลบหนาวนั่นแหละ นี่แหละพ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาหินมาเท โอ้ต้นไม้ต้นนี้ตายตัวนี่นี่นี่ ต้นนี้ตายเดสมอลเลยเลยเนี่ยโอ้ โอ้ต้นไม้ตายเยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย อืมอืม ก็อันตรายไปหมดเลยนี่แม้แต่ต้นนี้นี่ก็ตายเลยนี่ นี่ นี่ แม้แต่ต้นนี้ตายหมดต้นใหญ่ต้นเล็กตายเบิด เป็นอย่างไร โอ้ขี้อย่างนี่เต็มเลยนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเอเห็นไหมนี่นี่นี่ ขี้ไอตัวใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นไอ ที่กลางคืนเขาร้องอยู่ตรงนี้นี่เอง ไอตัวแรคคูนน่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆนะ เหมือนหมีใหญ่ๆนะนั่นโอ้เห็นบ่ห้อยเขาขึ้นต้นไม้จนไอ้ลูดขึ้นน่ะเห็นไหม มันจะเป็นขาวๆเห็นไหม แบบ อืม โอ้ฮัลโหล อยู่ตรงไหนเอ่ยเนี่ยมาแรงมากเพื่อสิห้องโตโกโตโก ไอ้ไม่ใช่โตโกอะไรบ้าง กอดกอดเหมือนกัดเขียวพี่น้องเหมือนกัดฟันดังมากดังลั่นป่าเลย ปานว่าเสียโขงพุ่นละ อืม จะเป็นลักษณะนั้น เนี่ยฝนบ่ตกสองมื้อก็เหมือนกับ เหมือนกับแห้งๆวะ หรือไง เห็ดมันไม่เกิดนะแม่ คือว่ามาอีกแต่เห็ดข่อยเนี่ย อืม อืม เก็บเอายอดเขียง ข่อยก็สิมาหาซักลักไปตัวถีบเด้นี่ พ่อใหญ่ว่าอย่าไปซัก ซักหัวมันหลุดละ โอ้ยเนาะ ย่างล่มตา ซักไว้แถวบริเวณโอ้ยหิน หินหลายตัวเนี่ย หินสวยๆนี่ โอ้หินหลายอยู่นี่ หินตรงนี้ก็เยอะนี่หว่า โอ้ยนึกว่าหมาเข้าบ้านแล้ว นี่พี่น้องข่อยสิเฮ็ดหัวเนาะข่อยเอาหลักมาซักไว้นี่ แต่ว่าหม่องนี่นี่เห็นบ่ เราจะเหลือช่องทางไว้นี่ตรงนี้ยาวไปเลยนี่กว้างเติบอยู่เด้บ่ บ่บ่ล้อมเบิดนะ <coughs> ตั้งใจจะเอาไว้ให้สัตว์ป่านะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่ง มันเยอะมันก็กว้างมันก็ ใส่งบเยอะนะพี่น้อง อืม โอ้ยมันคือหกแต่ละหม่องจังสี่แหละพี่น้อง อืม เห็นไหม เออหกหก รกมาก อืม อ้าว ต้นเลยนี่มันเกิดมาได้จังไดเนี่ย เดี๋ยวเขาสิตัดเจ้าอืม อืม เอออ่ะตัดไปตรงนั้นก็จะตัดเอออ่ะ ได้เรื่องแล้วที่นี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะหาตัดต้นไม้อีกแล้วบัดนี้ ได้หมองสิตัดอ้าวค่อยเสียกโอ้ยตกใจอีกแล้วพี่น้องโอ้ยขอท่าน ขอประทานอภัยเด้อเออเอาเอาท่านก็เลย <sighs> ต้องตัดมันลงหนึ่งสองสาม ไปนี่ต้องตัดเบิดเลยโอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องไว้กัน จะได้ทำงานแล้วนี่ งานเขาแล้ว เอ๊ะฝนมันมาเนี่ยมันก็ปงขึ้นมาเรื่อยถึง มันก็บ่มันปงขึ้นมาเรื่อยแล้วแต่ว่า <coughs> ได้จังใด มันหกเด้นี่พี่น้องบ่แม่นว่ามันล่มลื่นเด้นี่พี่น้อง หกแล้วยุงมันเยอะนะพี่น้อง ใช่ไหม อืม เราต้องตัด เดี๋ยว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  เฮ็ดคลิปให้มันพ่ออันนี้มันก็โอ๊ย โอ้ต้นนั้นก็สวย สวยแต่ต้องตัด เธอก็อยู่ไม่ได้ สวยแต่อยู่ไม่ได้ เพราะฉันต้องทำลายเธอ ตัดให้มันสิ้นซากไปเลย เนี่ย